นี่คือผลสำเร็จจากการพัฒนาที่ทำกินของประชาชนให้มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้น ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เนื่องจากพื้นที่แห่งนี้เดิมมีสภาพเป็นดินเค็ม เหตุเพราะน้ำทะเลท่วมถึงเกิดปัญหาความเสื่อมโทรมของพื้นที่ป่าชายเลน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงพระราชทานพระราชดำริ ให้ทำการศึกษาทดลองค้นคว้าและปรับปรุงสภาพแวดล้อมด้านประมงชายฝั่งพร้อมกับอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนซึ่งเป็นแหล่งอาหารและแหล่งเติบโตของสัตว์น้ำ พื้นที่โครงการกว่า สี่หมื่นหกพัน ไร่ศูนย์กลางบริเวณอ่าวคุ้งกระเบนประมาณ สี่พัน ไร่ เน้นการแนะนำประชาชนให้มีความรู้เล็งเห็นความสำคัญของการใช้ประโยชน์ รอบอ่าวคุ้งกระเบนมีพื้นที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ไร่ ได้ส่งเสริมด้านการเกษตรครอบคลุมถึงการรักษาสภาพป่าโดยการส่งเสริมการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ที่สำคัญ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ขยายความสำเร็จจัดทำแปลงสาธิตงานศึกษาทดลองและวิจัยเพื่อให้เกษตรกรที่สนใจได้เข้ามาศึกษาหาความรู้และนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาอาชีพของตนเองต่อยอดสู่ชุมชน
สมัยก่อนจะมีคลองน้ำธรรมดาที่ไม่ใช่น้ำทะเล การเลี้ยงกุ้งกุลาดำกับกุ้งขาวก็โอกาสเสี่ยงมีเยอะ ไม่เหมือนกับสมัยนี้ที่มีคลองชลประทาน น้ำเค็มเข้ามาส่งเสริม มีความรู้เข้ามาช่วยช่วยเหลือ
ระบบชลประทานน้ำเค็มของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่แรกผมใช้น้ำคลองมันมีตะกอนเยอะตะกอนมากแล้วก็ โรคเยอะ เอาพอระบบชลประทานน้ำเค็มเข้ามาแล้วมันก็ตะกอนไม่มีโรคก็หายไป ก็ดีขึ้นอ่ะดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
นี่คือผลสำเร็จของการพัฒนาพื้นที่สร้างความเป็นอยู่ที่พอเพียงประชาชนอยู่อย่างมีสุข เราได้ความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติอ่าวคุ้งกระเบนที่เกื้อกูลต่อการพัฒนาอาชีพ เกษตรกรโดยรอบได้มีอาชีพได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น นี่คือผลสำเร็จที่ได้สืบสานโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาพัฒนาอาชีพพัฒนาวิถีชีวิตชุมชนให้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน